แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาอัปเดตสำหรับพรุ่งนี้ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มเปราะบางเตรียมรับเงินเยียวยาประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด็กผู้สูงอายุคนพิการ เตรียมเช็คเงินโอนเข้าบัญชีนะคะ ด้านผู้สูงอายุรับเบี้ยยังชีพเดือนนี้ สอง ครั้ง วันนี้เท่าไหร่รายละเอียดเป็นอย่างไรมาดูกันนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ กลุ่มเปราะบางนะคะก็จะประกอบด้วยเด็กแรกเกิดจนถึง หก ขวบ ผู้สูงอายุและคนพิการเตรียมรับเงินช่วยเหลือเยียวยางวดประจำเดือนสิงหาคมในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสามารถตรวจสอบเงินเข้าได้จากบัญชีที่ได้ระบุไว้หรือตามหน่วยงานท้องถิ่นที่เคยได้รับตามปกตินะคะ มาดูรายละเอียดนะคะ เงินอุดหนุนบุตรรับเดือนละ หกร้อย บาท เด็กแรกเกิดจนถึงอายุ หก ขวบ ในครอบครัวรายได้น้อยเฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี รับเงินอุดหนุนจำนวน หกร้อย บาท เบี้ยความพิการเดือนละ แปดร้อย บาทนะคะ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจะได้รับ หนึ่งพัน บาท อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพ แปดร้อย บาท ต่ำกว่า สิบแปด ปีรับ หนึ่งพัน บาทนะคะ ไปต่อที่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท โดยจ่ายตามขั้นบันไดนะคะ ช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพ หกร้อย บาท เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพ แปดร้อย บาท อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพ หนึ่งพัน บาท สำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้วนะคะ จะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษจากรัฐบาลจำนวน หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท รัฐช่วยเหลือเป็นเวลา หก เดือนตั้งแต่เมษายนถึงกันยายน หกห้า โดยกรมบัญชีกลางได้ทยอยโอนให้ผู้ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยการจ่ายย้อนหลัง สี่ เดือน เมษายนถึงกรกฎาคม หกห้า และเหลือการจ่ายอีก สอง งวด คือสิงหาคมและกันยายน หกห้า ผู้สูงอายุสามารถตรวจสอบวันโอนเงินได้ดังนี้นะคะ ครั้งแรกโอนไปเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมโดยการจ่ายย้อนหลัง สี่ เดือนนะคะ ช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้รับเงินทั้งหมด สี่ร้อย บาท เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้รับเงินทั้งหมด หกร้อย บาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้รับเงินทั้งหมด แปดร้อย บาท และ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้รับเงินทั้งหมด หนึ่งพัน บาท ครั้งที่สองจะโอนในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะคะ ช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้รับเงินทั้งหมด หนึ่งร้อย บาท เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้รับเงินทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้รับเงินทั้งหมด สองร้อย บาท และ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้รับเงินทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ และครั้งสุดท้ายครั้งที่สามวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้รับเงินทั้งหมด หนึ่งร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้รับเงินทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้รับเงินทั้งหมด สองร้อย บาท และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้รับเงินทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ บาท อัปเดตสำหรับกลุ่มเปราะบางเด็กผู้สูงอายุคนพิการ เตรียมรับเงินเยียวยาประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันโอนเงิน